เรื่องราวมันเริ่มจากบ้านหลังหนึ่งมีเด็กชายกำลังนอนอยู่เพราะเรื่องอะไรไม่รู้ จึงทำให้เขาฝัน
นี่ฉันตกมาที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยมึงอะ
นี่คุณเป็นใครเนี่ย
ออกไปตามหาวันพีซได้แล้วนะ ไม่ผมต้องไปตามหาวันพีซอย่างที่คุณบอกด้วยล่ะ ฮะ มันไม่มีคอนเทนต์จะลงแล้ว มึงอะ อ๋อ และอีกอย่างนะ มึงต้องกลับเข้าไปเล่น King Legacy โอเคไหม ได้ครับ เดี๋ยวผมไปตามหาวันพีซอย่างที่คุณบอกให้เอง นี่ฉันหล่นไปเหรอเนี่ย อะไรล่ะลูกฝันร้ายอีกแล้วเหรอ นี่คุณปล่อยให้ฉันจัดการเอง ไปทำอาหารเช้าให้ลูกกินเถอะ ได้ค่ะคุณ ไหนเรื่องมันเป็นมายังไงไหนเล่าให้พ่อฟังสิ มันมีหมาตัวนึงให้ผมไปตามหาวันพีซอะพ่อ แล้วลูกวันพีซน่ะมันมีอยู่จริง ออกไปตามหามันซะ ทางครั้งยาวนานของนายนะสจวบ
Happy วันฮาโลวีนครับทุกคน ถึงจะผ่านไปแล้ว หรือว่ายังไม่ผ่านก็ไม่รู้นะ ซึ่งผมก็ย้ายเกาะได้แล้วแหละ นะ ผม happy ไปงั้นแหละ ผมไม่รู้นะว่าวันฮาโลวีนวันไหน หรือว่ามันน่าจะผ่านไปแล้วก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวผมขออนุญาต ไปที่เกาะ มนุษย์เงือกเลยนะครับ มาถึงแล้ว โอ้ โซ ยังไงที่ save เลย โอ้ ไหนดูเซ quest วันนี้เป็นไงบ้าง quest โอ้ เงิน 25,000 เอ้ย 20,000 นี่ครับ ผมขออนุญาตเปลี่ยนเป็นดาบอื่นนะ ว่าดาบนี้เนี่ยมันลากมันดีกว่านะ นี่ดู คนดู เท่ขนาดไหนอะดูดิ ดูดิ โห เท่เกิน ดูฟันเนี่ย มันฟันไกลทุกคน ผมเลยใช้เป็นเนี่ยแหละ โอ้โห โอ้โห ไม่สังเกต บักอะคนดูไม่ชอบบักอะ โอ้ โอ้ เดี๋ยวผมขอตัดไปตอนไปตีบอสไอ้ตรงนู่นนะ ขอตัดไปตอนไอ้ตีบอสตรงนู่นนะครับ ระหว่างที่ฟาร์มอยู่นะครับ มีไอ้โจรกระจอกมันมาเกิดแถวๆนี้นะ ผมก็เลยถล่มมันให้ตาย โอ้ผมว่าผมอยากได้ผลเยอะมากเลย มีของ เป็นนะครับ ผมเลิกเล่นไปแล้วนะ ที่ผมมีของ ไอ้โจรกระจอกตายซะ ตายแล้ว นี่เลยจับตึงอีคิราโอชิไปไหน โอ้ คนตีนไม่ได้โอ้ ตาย ได้ผลได้เอ้ยอยากได้ผลอ่ะ โอ้ผลหนามเสียใจว่ะคนดู ทิ้งให้เจ้าทะเลกินบ้าง โอเค อีกไม่นานผมก็จะเลเวล 2050 ผมตัดไปตอน 2050 เลยแล้วกันนะ โอเค ตอนนี้ เลเวล 2050 แล้วนะครับ ได้ quest ใหม่ละ ตีบอสนะครับ ทุกคน โอ้โห บอส ตัวสีเหลืองมันขี้เลย ไม่อยากได้ตัว ไม่ต้องการ เราต้องการมาฆ่าที่นี่ ลำแสงพิฆาตดวงตา โป้ง โป้ง โอ้โหไม่ง่ายเลยอ่ะคนดู เป็นไง ดาบเทไหม เทไหม เทไหม โคตรเท่ ผมรู้ว่าคนดูชอบ ไปอีกสักหน่อยก็คงไม่เป็นไรนะคนดู โอ้ เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนได้ quest ใหม่เลยนะครับ โอเค เป็น quest ได้แล้วนะ บอสอีกแล้วเหรอ ดูบอสตัวนี้นะครับ โอ้ย เผาฉลาม มันอยากให้ผมต่อ โอ้ รถจัดการมัน โอ้ตาย อะเฮ้ยอะเฮ้ย ซึ่งผมจะตัดไปมานะครับเพราะว่า มันแบบผมกลัวคนดูเบื่อ ถ้าแบบจะให้มาดูฟาร์มแบบเพียวๆมันก็น่าเบื่อนะ โอเคครับผมเปลี่ยน quest ได้แล้วท่านผู้ชม quest อะไรเอ่ย ว้าว ผู้ชมดูสิ โอ้ย มีบอสโฮดี้ด้วย ลากมอนลากมอน มอนอยู่ไกลกันมากเลยคนดู มันเป็นปรมาจารย์นี่ อือฮึ ไม่ประจวบผมตายท่านผู้ชม แค่นี้ต้องชำระ ทีละตัว เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนที่ตีโฮดี้ได้เลยนะครับ ผมได้ยินคนแถวนี้บอกว่ามีสามดาบเคขายมา ผมเลยลองไปหาดูไปเช็คราคาดูว่ามันกี่บาท น่าจะอยู่ใกล้ๆเกาะแช้งแหละมั้ง เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนเจอเลยนะครับ มาแล้วน้องสาว กี่บาทจ๊ะ 2,500,000 โอ้ my god หมดตูดเลยกู โอ้โหสามดาบเก๊ท่านผู้ชม โอ้ยโคตรเท่ ซุง ชูราพาเพีย โคตรเท่ท่านผู้ชม เท่เกิน ผมจะเอาไป รีวิวนะ ถ้าอยากเห็นผมทำคลิปรีวิวทุกดาบ โหวตมาเลย กด1เด้อพิมพ์คอมเมนต์มาว่ากด1ผมจะเอามารีวิวทั้งหมดเลย กลับบ้านกันดีกว่า ช่วยแอปมาแล้ว มาผมจะมา รีวิว3ดาบนะครับ นี่ครับท่าแรก เป็นการ ตั้งท่าชื่อว่า3คลื่นวายุ ชิงโอ้โหปล่อยคลื่นดาบ3อันไปครับ ตั้งท่าแบบนี้ ชื่อว่าเพลงดาบวายุ สวิง โอ้วายุครับวายุ โคตรเท่เอาแล้วทำไมเป็นดาบนี่นี่ โคตรเท่โคตรเท่ โอ้ระดับสีเขียวเองอ๋อ ระดับสีเขียวเอง โอ้ยแต่ควายหลังเท่จัดเลยคุณดู ดูดิ โคตรเท่ โคตรเท่เลยคนดู ผมตัด ภาพไป ตอนที่ผมตี บอส โหดีได้แล้วนะครับ เสร็จ quest นี้ผมน่าจะ ได้ตีโฮดี้แล้วนะครับ โอเคแค่นี้ต้องทำมันละ แค่นี้ต้องชำระ โอ้ไม่ตายได้ไง มันมาตอนไหน โอ้ย ผมตีโฮดี้แล้วท่านผู้ชม อะไรเนี่ยฮะ โฮดี้เอาเจ้าหญิงชิราโอชิไปไว้ไหนเอาไปโฮมา วิธีการตัวได้ของรถจากมือใหม่ โอ้นี่มันน่าจะไม่มีร่างสอง ตีง่ายๆแต่วิ่งไวมาก โอ้ ไม่ได้ท่านผู้ชม มา ตัวใหม่ หาที่แรกก่อน โอ้ อะไรวะเนี่ย โอ้ ได้แน่นอนเชื่อผม ไม่ได้อีกแล้ว เสียใจอ่ะคนดู มา ตัวที่สาม โอ้ย ไม่ได้คนดูไม่ได้ โอ้เดี๋ยวผมตัดภาพไปตอนได้เลยนะครับแต่ ถ้าตัดภาพไม่ได้ก็เดี๋ยวจะมารีวิวตอนที่ผมได้จริงๆนะครับ ได้แล้ว นี่นะท่าหนึ่ง จะเป็นการ ส่วนท่าสองนี่ น่าจะเป็นการปล่อยฉลามนะ เพราะว่าดูจากโฮดี้ก็รู้นะท่านผู้ชม ผมยังไม่ได้อัพถึง 2,000 เลยผมเพิ่งมาอัพนะ ผมไปโลกสองได้แล้วเอาเฮ้ยดูท่านผู้ชม อะไรวะเนี่ย นี่ท่านผู้ชมนี่ดู เราเดินทางไปโลกสองกันเลย เราเดินทางไปโลกสองกันเลย เราต้องจากกันแล้วนะโฮดี้ บ๊ายบาย ตีโจรก่อนจากลาครับ ตีโจร ตีเลย โจรก่อนจากลาครับตีโจรก่อนจากลา อ๋อ ผลดีๆก่อนจากลาได้ไหม นะ โอ้เสียใจอ่ะคนดู ผมขอเอาค่า stat ก่อน เดี๋ยวผมขออนุญาตนะ ตัดไปตอนที่ผมจะสุ่มผลแจกมือใหม่ทั้งหมดเลย ผมขอผลดีๆส่งท้ายตอนที่ผมไปโลกสองหน่อยสิครับ ขอละพี่ ผมต้องการจริงๆ ขอผลดีๆอ่ะอาแปะอาแปะ ขอแบบ ผล มังกรอะไรเงี้ย ผลแมกมาอะไรเงี้ย โอ้โห ขอผลแมกมา ไม่แสไม่ก็แสง โอ้ย มา ขอ โอ้โห ขออีกดิ ขออีก โอ้โห ขอดีๆดิอาแปะ ขอเถอะอาแปะ อาแปะให้ผมได้ไหม รู้ว่าอาแปะใจดี โอ้โห อาแปะ ขอร้องเถอะอาแปะ โอ้โห อาแปะ อาแปะ ขอเถอะ 1%น่ะ ขอ โอ้ย ขอได้ไหม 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 ผลเสือ โอ้ผลเสือ ผลเสือทุกผู้ชม ไม่เคยได้มาก่อน จัดเก็บ จัดเก็บ เหลืออีกอันนึงสุ่มต่อ สุ่มต่อ สุ่มต่อครับ สุ่มต่อ โอ้โห สปรินต์ อะไรเนี่ย มา กุญแจนี้ ต้องได้สักทีเถอะ ขอสักที ขอสักทีเถอะ ขอสักทีกุญแจเงินเลยนะเว้ย โอ้โห ขอสักที กุญแจเงินนะ กุญแจเงิน ผลเลิฟ กุญแจเงิน ขอเถอะ ขอเถอะ พีท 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 โอ้ย โอ้โห ขอผล ขอผลอีก ขอผล ขอผล โอ้โห ขออีก ขออีกได้ไหม ขออีก ขออีก โอ้โห โคตรเกลือ ขออีก ขออีก ขอ โอ้ย ผลเพชร ขออีก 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 อาแปะ อาแปะ โอ้โห ทัศมากิผลไม่ อ้าวสวัสดี นาย เรา เอาให้ผลนายนะ เราให้ผลนาย เอาไหม นายเอาไหม นายเอาไหม เอาไหมน้อง น้องเอาไหม น้องเอาไหมเนี่ย อ่ะ เดี๋ยวผมจะตัดภาพไปตอนที่ ผมไม่นี่เลยนะครับ ตัดภาพไปตอนที่ผม กำลังจะไปลูกสองนะครับ นี่หรือเปล่านะทุกคน กรงเล็บมังกร1 ล้าน โอ้ my god พี่ชายเดี๋ยวผมมาซื้อใหม่เด้อ เอ๊ อยู่ไหนเนี่ย อยู่ไหน อยู่ไหน ไม่มีเลย ไม่มี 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 หลังเกาะก็ไม่มี ผมต้องไป หา ไอ้นี่แล้วแหละ ผมต้องไปหาดูใน YouTube แล้วล่ะ ผมขออนุญาตตัดภาพไปดูในหาข้อมูลก่อนนะครับ ผมไปดูมาแล้วนะครับ ซึ่งมันไม่มีให้ดูนะ แต่เขาบอกว่าลองมาหา ดูตรงนี้ อ๋อนี่ไง ใครทักมาเนี่ย โอ้ นี่ไงคอนโด ซ่อนอะไรอยู่ตรงนี้นี่ สวัสดีคุณช่วยตรงมาที่นี่ได้ไหมโชคดี โชคดี วัด เดี๋ยวเรามีแผนที่ให้คุณนี่ เรามีแผนที่ให้คุณนี่ เรามีแผนที่ให้คุณ เรามีแผนที่ให้คุณนะ ขอบคุณนะ ผมขอตัดภาพไปตอนที่กำลังจะไปโลกสองเลยครับ เฮ้ยมีโจรมา ขออนุญาตฆ่ามันแล้วกันนะ ไป ไอ้โจรที่นี่ก็เป็น ขอบคุณนะ ขอบคุณดีๆก่อนจากลา แลกเงิน ไม่เป็นไร ไปกันเลยครับ ผมขอตัดไปตอนนี้ผมไปถึงเกาะแรกเลยนะครับ น้อย เผลอกดผิด มาแล้ว คนดู มาแล้ว เฮ้ย ไปคุยกับกัปตันนะครับ โอ้โห ยินดีได้พบคุณ ต้องกันไป ต้องกันไปครับ โอเค ไปกันเลย และนั่นก็เป็นทั้งหมดของ EP นี้ เป็นไง โคตรดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย